โอ้ ตำแหน่งอะไรครับ จิ อ๋อ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ อยู่ๆก็ได้รับรางวัล มันเป็น โมเมนต์ที่ไม่คุ้นเคย <laughs> นะครับ ไม่ชินเหมือนกันใช่ไหมครับ <laughs> ก็รู้สึกดีใจนะครับยังไม่ได้เล่าให้ฟังใช่ไหมว่า ก็จริงๆไม่ได้ทราบว่า จะได้รับรางวัลนะครับก็รู้แค่ว่าจะไปร้องเพลงหนึ่งเพลงให้กับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเขาประกาศชื่อเราก็ เฮ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็รีบวิ่งขึ้นไปรับเลย <laughs> เดี๋ยวกลัวเขาเปลี่ยนชื่อ <laughs> อะไรนะครับ ไม่ลองครับ ฮะ เห็นเหรอ เห็นว่าอะไร เมื่อไหร่ ตอนไหน หลายตอนเลยเหรอ ทำไมเห็นนะ นั่นแหละก็ดีใจมากๆครับก็เป็นอะไรที่ประทับใจสุดๆนะครับ ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะ ได้กลับ มาร้องเพลง อีกรางวัลหนึ่งเลยเหรอ แค่นี้ก็ดีใจแล้ว <laughs> เมื่อวานสนุกไหมที่ ท่าพระ ได้ไปไหม คนเยอะมากเลยนะครับ ขอเอาออกก่อน เจสซี่ ลืมวันนี้มีของมาฝากนะครับ จากThe Nine นะครับเดี๋ยวเอาลงไปให้ จะเป็นถุงผ้าหรือเปล่า จะเป็นถุงผ้าครับ แบ่งๆกันนะครับ โยนได้ไหม ขอโทษนะครับ ข้างหลังบอกโอ้ย เห็นถึงสีหน้าขนาดนี้ ชั้นสองเอาไหม อย่างไม่แม่นเลยอะเอามาชั้นสอง เอาตรงนี้แทนแล้วกัน โดนหัว ไหนตรงไหนเองเอาแม่นๆเลยแม่นๆตรงนู้น เอามาตรงนู้น เอามาตรงนู้นแสดงว่าเราต้องเล็งตรงนี้ ตรงนู้นนะ มีเสื้ออีก5 ตัว ขอโทษนะครับมีจำนวนจำกัด เดี๋ยวถ้าเกิดอยากได้ อีเวนต์หน้ามาอีกนะ <laughs> อยากได้ไหมครับ ถ้างั้นอีเวนต์หน้าต้องมาอีกนะ มาจากไหนครับ มาจากขอนแก่น อ๋อ แต่เดี๋ยวรอเดือนหน้ามีงานที่ขอนแก่นอีก ปะ <laughs> ไปนะ ขอบคุณมากเลยครับ ได้ครับ สงสัยอยู่นิดนึงทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีน้องผลึกมาเลย ฮะ ผลึกหายไปไหนครับ น่ารักดีนะ โอเค วันนี้กลับบ้านกันยังไงเนี่ยครับ เรือ วันหลังก็ มาเป็นรถบัสไหม เป็นมาด้วยกันคาพูล <laughs> เอาดึงด้วย โอเคขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่ตั้งใจมาเจอกันในวันนี้นะครับรู้ว่าวันนี้ลำบากกันมากๆนะครับแต่ก็ยังมี แรงที่จะมาเจอเรานะครับก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ ขอบคุณที่เสียสละเวลามานะครับมาเชียร์ผลิตโชค วันหลังถ้าเกิดว่างก็มาอีกเนาะ เดี๋ยว พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้มีอะไรครับ เซ็นทรัลเหรอ เราเจอกันทุกวันแบบนี้เบื่อบ้างไหม แน่ใจนะ อะไรนะครับ ร้อน ให้ปวดมันร้อนเฉยๆมาเดี๋ยวมาร้องเพลงนี้กันนะครับขอดังๆเลยนะครับเอาให้ สนั่นเลย นะ